โอ้ของแท้เลย เอา เอา
เดี๋ยวโอ้ย ตัวบาในตัวบาในเลย
ผ่านยาง จับเอาจับเอาเลยครับพี่น้อง มันเล่นมาอีก ผู้นี่ไหม ตัวผู้ใหญ่ๆตัวแม่นี่น้อยไหม แม่ใหญ่แม่ใหญ่ เออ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 
บอกเลยจัดให้ เด็กของแท้เนาะ
นี่เขาโทรมาแล้วนี่ยายเหมียวโทรมาแล้วแน่นอน ก็ว่า
โอเคปะ
ที่เด็ดครับพี่น้องที่เด็ด
โอ้จบ
ของแซ่บครับ
ดูน้ำมันครับ ง่ายครับ มาครับ
สวัสดีครับ ผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสวงสว่างกันแล้วครับ วันนี้ก็พบพ่อกับทีมงานหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาหาไต้แมงกอกครับผมวันนี้ก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าครับผม วันนี้มาพร้อมพานเนียนครับผม พานเนียนแล้วก็ พานเฟียครับ พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากิน สัตว์ปีกครับวันนี้พี่น้อง หากินสัตว์ปีกครับเดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปกินสัตว์น้ำ มาหมู่บ้านเขาบ่ทันไถครับพี่น้องมาหมู่เช้านี่เขาไถปลานี่ครับ เลาะเบิ่งครับว่าก็เห็นสองสามตัวแล้วนะครับ เอ้ยยางเลาะเบิ่งเลย ไปเรื่อยๆเนาะครับ พี่น้อง เสียดายเขาไถก่อนพี่น้องโอ้เขาบ่ทันไถของนี่ หมู่บ้านมาเบิ่งมันบ่ทันออก เขาบ่ทันได้ไถเขาบ่ได้ไถบางเว้นนี่พี่น้องไอ้นี่พอแล้วครับนี่ ตัวงามๆเลย แมงกอกครับนี่แมงกอก
ขึ้นใบขึ้นจังใบอ่อยที่เตาเลย
เสียดายเขาไถคันเขาว่าไถก่อนของงามเลย เดี๋ยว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 
โดนถ่าย
ออกมาอยู่สิเลยนะ
ยัง
โอ้อยู่ตรงเสาไฟเลยพี่น้อง
มักบูแสดงว่าเขามักบู
เขาว่าท่านไถงามเลยเนาะ เอาใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ดาขาหลายตัวอยู่ผู้ใด
เออ นี่พี่น้องนี่แมงกอกนี่ บ่ค่อยมีตัวใหญ่คือแปลงเมื่อคืนเนาะ นี่ครับ ตัวกำลังงาม นี่ครับ แมงกอกครับพี่น้องแมงกอก นี่ตัวหนึ่งจับอยู่น้ำใบอ้อยพี่น้อง นี่ครับ ปอดพี่น้อง แมงกอกยังมาตัวใหญ่แท้ ปอด ยับเข่าขวดได้บ่นี่ ใหญ่เลยพี่น้อง ครับ บินมาครับตัวนี้บินมา นี่ ใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ยัดเขายาก นี่ตัวหนึ่ง จับอยู่น้ำใบอ้อยนี่ มาแปลงเก่าเมื่อคืนเนาะครับพี่น้อง คือมันออกมาทันหลายปานใด มาซ้ำเบิ่งเนาะครับ ไปแปลงแรกแปลงสองเขาไถหมด มันมีอยู่แต่มันเขาไถแล้วมันก็เลยห่างๆ อันนี้บินมาอีกแล้วนี่นี่ บินมานี่ บินมาหาไฟ นี่ครับลังตัวมันก็สิขึ้นมาจับอยู่ตามใบอ้อยแบบนี้ครับนี่ ทางนี้ได้กินก้อนหมูเลยนะครับทางชลบุรีครับ ได้กินก้อนทาง อุดรขอนแก่นนะครับทางพุ่นสิออก ช่วงสงกรานต์นะครับช่วงฝนตก ทางนี้มันสิออกก้อนสงกรานต์นะครับ กุมภามีนานี่ฝนตกมามันออกเลยครับทางนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่บางตัวมันขึ้นมา อยู่แบบนี้ครับ นี่หูเขานี่ออกจากหูใหม่ๆเลย นี่หูมันพี่น้องนี่ นี่ เขาคู่ ตัวผู้กับตัวแม่นี่ นี่ครับอู้ตัวแม่แม่ใหญ่แห้งแม่ไข่ นี่ครับตัวแม่นี่ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ นี่ครับสองตัวเลยครับต้นนี้ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนี่อยู่ทางเทิงนี่ ใบอ้อย นี่ ใหญ่เลยเออแมงกอกจะได้ใหญ่แท้ แมงกอกกาบ ขึ้นก็มาเอาแป้งนี่นะครับแต่มันออกบ่สลายไปเลยเมื่อคืน เดี๋ยว โอ้เขาคู่ก็มีพี่น้องเอ้ย เริ่มพอแล้วครับ นี่ตัวหนึงนี่ เดี๋ยวไฟเฝ้า
เอาไปก่อน ชอบจับนี่
โอ้
ล่องเล่นสิ
ป้ายางขึ้นเต็มขวดไว้เถอะ
ไม่ เอาไว้ อุ้ย
ป้าเปียวใส่เกือบเต็มขวดแล้วแม่
เอาจังซี่แล้ว
อ๋อไว้เถอะ
นี่ดิ
อู้พลาดยางไหมแน่นอนดี
ของเด่นดิ
นี่พี่น้อง เขาคู่อีกแล้วครับเขาคู่อีกแล้วครับนี่ โอ้ของแท้เลย นี่แม่ไข่นี่อื้อนี่แหละใส่ที่ตามหาเลยครับนี่ นี่ครับนี่อยู่ในใบอ้อยส่วนไร นี่ตัวหนึงนี่ นี่ อู้บักไง เอออู้สองตัว อู้นี่ ข้านยางสิเต็มขวดแล้วครับเอาต้องเร่งมือแรงไหม อีกตัวหนึงนี่ เมาขวดเมาขวด เออมันเต็ม ปิดฟ้าไว้วะ ปิดฟ้ามาใส่ถุงยางไว้วะ นี่อู้ ผ่านยางครับพี่น้อง เต็มขวดแรกแล้วครับผ่านยาง
เอามาเอามา
เอาใส่ถุงยางไว้เลย เอา ตัวผู้ตัวใหญ่ตัวแม่ตัวน้อย นี่ สองตัวนี่นี่ตัวแม่ข้างล่าง โอ้แม่ไข่ ไปแล้วไปแล้วคุณไปแล้ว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  ตัวผู้ นี่ตัวแม่นี่ เออ ไปแล้วนี่ตัวแม่นี่ อีกตัวหนึงนี่ อีกตัวใหญ่พี่น้อง เออเข้าคูพี่น้องเอ้ย นี่ตัวผู้อยู่เทิงครับนี่ มันสิบ่มีไข่นี่ตัวผู้ ส่วนตัวแม่ครับนี่เบิ่งครับนี่ ไข่นี่ครับ ไข่เหลืองเต็มท้องเลยครับนี่ เข้าคูอีกแล้วครับ เข้าคูอีกแล้วครับ ครับ พรานเฟียครับ เฮ้ย ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่ โอ้ เข้าคูพี่น้อง เข้าคู
จับคู่เลยครับ
นี่ เข้าคู เข้าคูพี่น้อง นี่ ออกมาจากดินเลย ปุ่นตัวแม่ไปแล้ว ตัวผู้ก่อน เป็นไง ตัวแม่ นี่ตัวแม่ครับ ไข่
แมงกอกไม่เคยยอมใคร
ปอด พรานยางพี่น้อง นี่ครับ
เอา
ขวดที่สองแล้วครับ พรานยางครับ โอ้ สมชื่อฉายาแมงกอกพิฆาตโนนสะอาด FC นี่พี่น้อง มาจากเมืองโนนสะอาดนี่ แน่นอนดีๆครับ
มันขึ้นมากันกินเลย
นี่ครับ พี่น้อง กำลังโผล่หัวขึ้นมาจากฮูครับนี่ นี่ฮูมัน นี่ กำลังดันออกมานี่ กำลังค่อยๆ นี่ออกมาเป็นฮูเลยครับนี่ ตัวแม่ตัวนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แล่นนำกัน แล่นนำก้นกันนี่ โอ้ เข้าคูอีกแล้วครับ นี่ ตัวแม่ โอ้ งามครับ ดึกมาเข่าคูอย่างเดียวเลยพี่น้อง ป๊าด นี่ครับ ตัวแม่บักใหญ่เลยตัวนี้ นี่ ป๊าดนี่ไข่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมานอยู่ครับมื้อนี้ คนตัวหนึ่งคน ดึกมาเข่าคูอย่างเดียวเลยครับ สวยงามเลยครับนี่ ตัวแม่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่เอาตัวผู้กันนี่ ตัวผู้ครับนี่บ่มีไข่ เบิ่งตัวแม่ด้วยครับ นี่ แม่ใหญ่พี่ ไข่ เหลืองหุ้ยอยู่นี่ไข่ จับมวนคักพี่น้องเอ้ยเข่าคูเดือกว่านี่ เบิ่งวะ เอ้ย ตัวแม่ เอ้ยเหลืองอุ้ยหุย ตัวผู้ ตัวใหญ่ครับ โคตรแมงกอกเลย พี่น้องเอ้ย เข่าคูอีกแล้วอุ้ยสิบินใส่อุ้ย อย่าบินอย่าบิน สิบินบ่ เต็มขวดแล้วพี่น้องบ่มีขวดใส่แล้วมาหาขวด ผ่านยางก็2 ขวดกลัวเรา ผ่านเตากับผ่านเฟียกับอู้ออก เดี๋ยวคนละขวดครับผมก็มัวถ่ายคลิปนั่นครับ เต็มแล้วครับ นี่กำลังสิเข่าคู่อู้มาแย่งกันนี่ป้าสามตัวหุ่นตัวผู้ไปแล้วหุ่น อู้ หุ่น ตัวใหญ่ นี่ตัวแม่หมานครับมันนี่หมาน ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง แมงกอก แมงกอกใหญ่ โอ้
ตัวแม่นั่นเป็นสารงานเลย
โอ้
มันรับสารภาพเลย
ไปลงไป เฮ้ยเฮ้ย
มีคู่ไง
อ๋อสองคู่เลยพี่น้องเอาจับเลยจับจับ
เดี๋ยวโอ้ย ตัวบาไงตัวบาไงเลย
ไว้อีหลีครับผ่านยางเกือบเต็มขวดที่3แล้วนี่
ไฟกูมันอ่อนแล้วนี่บอล
ไฟเป็นสั่นแหละสีนั่นแหละ
มันอ่อนแล้ว
ไม่มีแนวใส่หรอกแต่แบบนี้ มันออกเป็นจุดด้วยกันเนาะ วันไหนมันออกมันก็ออกน้ำๆไกลๆกัน
เอ๊ะก็จะเอากระล่อนเนาะ
แม่นมันยัดง่ายนั่นนั่นตัวหนึ่งนะ
บอกเลย
เห็นว่านะ เออ สั่งเขาสิเป็นเสี้ยนวะเนาะ เสี้ยนยางเนาะครับ
โอ้ไฟเขามาเขามาน้ำกูบน จานเยอะๆอีกนะ
เขาคู่ครับพี่น้องเขาคู่ มันเล่นมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคออก
มันเล่นมาอีก
ได้ยินนะ
อันนี้ว่านะเออ โอ้พ่อได้จับอยู่เลยพี่น้อง คู่นี่ไหม ตัวผู้ใหญ่ๆตัวแม่นี่น้อยไหม ป๊าด
เขาจะบ่รอดเขาบินเลยอ่ะ บินเลยอ่ะ
แห้งดึกแห้งออกพี่น้อง ตัวใหญ่ยัดเขาบ่ยัดบ่เขา หมดแล้วขวด
มันออกเหรอมันออกช่วงนี้กำลังออกเลย
ข่อยบอกกับตัวว่าเอาไม้หลายบ่ซื้อข่อยเป็นไหนบัดนี้ เพิ่นว่าบ่ได้พอคนละขวดดอกเพิ่นว่า นี่แหละมักลืนอาจารย์ พันยางครับ เต็มขวด
มีแล้วครับ
ขวดที่3แล้วครับพันยาง เอาขวดน้ำหน่อยวะ เอากินเจ้าต้องกินน้ำตัวหนึ่งนี่ นั่นแม่แล้วค่ะ กินน้ำไม่หมดเลย
ใช่
นี่เอา
โอ้น้ำอะไรบ้าง
น้ำปลาไหล เริ่มดึกเริ่มออกหลายครับพี่น้องบ่มีแนวใส่ กินหมดบ่กินหมดกระเทศทีมรถมีอีกขวดนึงอยู่รถอยู่ ขวดน้อยมันใส่หลายปานใดสาขวดน้อยเนาะ เดี๋ยวตัวใหญ่เข้าเดี๋ยวก็เต็มเลย ป๊อดคู่นี่พี่น้อง แม่ใหญ่แม่ใหญ่ เออ นี่ เขาคู่ ปานกบเลยครับ ออกมาจากหูใส่กันเลยครับนี่หูมัน อู้ตัวแม่ตัวนี้แม่ใหญ่แห้งอีหลีอย่าง นี่ตัวผู้ ผู้ใหญ่ ขี้ อื้อนี่ แม่ใหญ่ เต็มแล้วขวดหน่อยไว้แนวใส่แล้วพี่น้อง เออ ไลฟ์สดก็ได้ ตัวนี้กำลังออกโผล่ออกจากหูเลยครับพี่น้อง นี่หูมันสิเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ นี่ หูแมงกอกครับ ลงทุนไปซื้อน้ำมาเทน้ำออกครับเอาขวดมาใส่อีกครับเพราะว่ามัน บ่มีแนวใส่นะครับไปเซเว่นมาเมื่อกี้นี้ครับ มันออกเริ่มหลายครับรอบดึก เขาคู่อย่างเดียวเลยครับรอบดึก แห่งดึกแห่งมวลครับแห่งดึกแห่งมวล เขาคู่ครับ โอ้ ผ่านยาง จับเอาเลยครับพี่น้อง นี่ อู้ เขาคู่ไหมพี่น้อง โอ้ ปอดปอดปอดพี่น้อง
โอ้ยเขาบ่เบิ่ง ของตัวต่างๆดิ ตัวเมียตัวทับรถ
อื้อพี่น้อง คักดีพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวแม่อุ้ยเบิ่งไข่มันที พุ่นคู่หนึ่งพุ่น พี่น้อง เด็กมาเขาคู่อย่างเดียวเลยครับ นี่ไหม อ๋อตัวแม่ไหม ตัวแม่จะได้ไงเถอะ ตัวผู้กันไง นี่ครับเขาคู่อย่างเดียวเลยครับเด็กๆมา จับมวนขนาดเลยพี่น้อง อันนี้แมงกอกชลบุรีด้วยครับพี่น้อง นี่คู่หนึ่งนี่ครับ โอ้ มาอยู่แรกๆผมว่าแต่มันบ่มี หลังๆมาเห็นมันออกไปตายน้ำทางครับก็เลยหัวมันมี ก็เลยพากันมาขี่รถหาเลาะเบิ่งครับตามป่าอ้อยครับ มีอีหลี พุ่นตัวหนึ่งพุ่น ตัวหน่อยตัวหน่อยนี่แหละแซ่บมันทอดกรอบ นี่แม่ไข่นี่พี่น้อง แม่ไข่กำลังออกจากหูเลยนี่ ไข่เต็มท้องเลยนี่ นี่ไข่ น้องเอ้ยนี่เขาคู่อีกแล้วนี่ บินไปใส่ โอ้ตัวใหญ่อะไรกันยัดยาก นี่ ตัวแม่ ใหญ่ นี่ตัวหนึ่งนี่ แล่นอยู่นี่พุ่นพุ่น พุ่นตัวหนึ่งก็แล่นอยู่พุ่นพี่ พี่ โอ้พี่น้องเอ้ยปีหนึ่งได้กินเท่านึง พุ่น ยังไปพอยังไปพออยู่ครับ นี่ ตัวนี้ออกจากหูใหม่ๆเลยครับนี่ นี่ลักษณะหูสิเป็นแบบนี้ครับนี่หูมัน ตัวแม่ พี่ครับ พี่ครับ สองคู่เลี้ยงเลยพี่น้องพุ่นพุ่น พุ่นคู่นึงแล้วพุ่นเหรอ นี่พี่น้อง นี่ครับ ฮะ ชุดนี้เด้อมัน เขาคู่หลายอยู่ไหม เมื่อคืนมันได้แต่ตัวผู้ มันบ่ค่อยมีตัวไข่นี่คู่หนึ่งนี่ คือมันบ่ทันออกหลายไหมบ่ทันได้เข้าคู่ปานใดไหม มื้อนี้มันออกหลายอยู่นี่เออ คันบ่ได้มามื้อนี้พลาดเลยแล้วเนาะ อันบ่เฟีย พลาดเลยแหละบ่ได้พ้อง่ายแล้วแม่นบ่ แปลงนั้นเขาก็ไถถิ่มแล้วเนาะ เออ เอาเลย ครับพี่น้อง แห่งเด็กแห่งหลายพี่น้องขวดมาใหม่3ขวดเต็มอีกแล้วครับ
ออกเลย
เขาคู่นี่
ยัดมาลงแล้ว
นี่เขาคู่นี่
ยัดมาลงแล้ว
แห่งเด็กแห่งหลายพี่น้องอู้มันออกคักลีเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นพุ่นคู่หนึงพุ่นพุ่น ยังไปพอยังไปพอ นั่นเด้คู่หนึงนั่นเด้ข้างหลังนั่น <laughs> นี่นี่นี่คู่หนึงข้างหลังนี่ นี่
ลง คู่
เออนั่นอีกคู่หนึงนี่ ใช่เรา เห็นอยู่ใส่ของหัน แล่นอยู่แค่นี้ตัว มันหลบ เสื่องนั่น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 
ยังคือบ่เก็บใส่กระบูดยัง
นี่นี่นี่พันเฟียนี่ กำลัง นี่นี่กำลังโยมเลยนี่ นี่นี่กำลังโยมนี่เห็นบ่น่ะกำลังโยม เอาวะ
เต็มเลยมันใส่บ่ได้
<laughs> มีแนวใส่
มันอดสอนแล้วนี่
พี่น้องเอ้ยปวดโพอีหลี
วันนี้มือสุดท้ายของมันนำ มืออื่นบ่มีออกเด้
บ่คิดว่ามันสิจังปานนี้เนาะ นี่แหล้วเฮา
แล้วมืออื่นบอกแล้ว ออกแล้วมันออกมานี่เบิดแหละ ไอ้มาเอายังมาออกมาอื่น
ว่าน
อุ่น
ออกหน่อยนึง
ผ่านยางว่าแม่นได้4ขวดดิ4ขวดใหญ่ขึ้นบ่
ที่ขวดก็ขวดหน่อยนึง
อู้
เกือบบูดไปถอดออกมั้ง
เยอะ
เท่าไหร่อีหลีเด่นท้อง
ต้องคนเราก็ร่อน10
พี่น้อง
ลิตรพุ่นแหละ
ขวดลิตรกว่าเด้นี่พี่น้องนี่1 2 3 4 5 6 7 8ขวดลิตร ขวดน้อยอีก3-4ขวด เต็มจนบ่มีหยังใส่ครับบ่มีหม่องใส่ บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิออกหลายปานนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานรวมๆยามเช้าครับผม ไข่ออกเลยเนาะมันแตะ
ไก่
ผลงานเมื่อคืนครับพี่น้อง นี่ อีกเพียบเลยในขวด จนบ่มีแนวใส่เนาะพี่น้องออกหลายครับ
ทำนี้ก่อน
ผลงานเมื่อคืนครับผม อันนี้แค่3ขวดเลยพี่น้องนี่ อันนี้อีกครับนี่ยังบ่ทันได้เทออกครับนี่ ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องหมานคักอยู่หลายแห้งจน บ่มีแนวใส่เมื่อคืนจนได้กลับบ้านซื่อๆครับ สอนครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่กอกแม่ไข่มีตัวใหญ่ เบิ่งว่าแม่ไข่ หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย เพียกกะละมังชมพูมานั่น หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย
รอดคือขยันมันเพียรเออ
เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินแล้วสุขให้ผ่านตลอดกับทีมงานนำในกันเลยครับผม เขามาแล้วขอให้รับความรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพันเตาหากินแล้วสุขกับทีมงานขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ